ไอ้นี่ระเบิดอ๋อฉันจะมาวางดักเราเหรอปะโธ ไม่รู้ซะแล้วตำรวจอย่างเราเนี่ยผ่านการฝึกมาขนาดไหน โอ้ยป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านเมียคงถือสากกระเบือ โอ้ยไม่ได้ แค่นี้เรากลัวเจ็บไม่ได้อุ้ย กลัวเมียมากกว่า มันคงถือสากกระเบือรอเราแล้วเนี่ยป่านนี้ เมียจ๋าพี่มาแล้ว ลาก่อน ไอ้แก่ไปเมาอยู่ที่ไหนเนี่ยป่านนี้ทำไมยังไม่กลับบ้านเนี่ยฮะอุ้ยเจอนะจะจับหักคอก็ให้ โอ้ย ตายทั้งผัวทั้งเมียเลย คงหนักเกินไปอ่ะ